ช่วงนี้อากาศร้อน ร้อนขึ้นมาอีกแล้วนะ จะพิษณุโลกหรือ ภาคเหนือก็พอกันมั้ง แถวพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนร้อนกับพิษโลกได้ซ้ำไปตอนนี้นะ โยมมาแสวงหาอะไรกันนะ มาหาอะไรกันที่พิษณุโลกเนี่ย พระเจ้าตรัส สองประเด็นนะแสวงหาการแสวงหาที่ประเสริฐ กับการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ สองอย่าง แสวงหาอะไร แสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ในภาษาพระนะ พูดง่ายคือแสวงหาเกียรติยศชื่อเสียง ความรู้ อะไรที่เอาไว้ทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ นะ เพราะอะไรเพราะว่า มันพาให้ทุกข์อยู่เหมือนเดิม นะ อย่างพวกเราเป็นพยาบาลกันเนี่ยนะ เห็นได้เลยว่าการทำงานมันเครียดอยู่แล้วเนาะ นะ จะต้องมาเรียนรู้เรื่อง palliative care นะต้องมาดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย มันมาเพิ่มงานให้กับตัวเองหรือเปล่าทั้งที่งานที่มีอยู่ก็ล้นมืออยู่แล้วนะ เมื่อถ้าเรามองในมุมอย่างเงี้ยก็อาจจะบอกว่านี่เป็นการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐนะ ไหนจะต้องทำจดบันทึกทำรายงานอะไรเรื่องงี่เง่าทั้งหลายที่จะต้องทำ นะ เยอะแยะมากมายหมดใช่ไหมล่ะ นี่ไม่ต้องพูดถึง พวกที่ถูกบังคับให้มาอบรม ยิ่งซวยหนักเข้าไปใหญ่ กูมาทำไมวะเนี่ยจริงไหม นะ พอดูหน้าแล้วเป็นเด็กๆซะเยอะนะในรุ่นนี้นะ นะ เพราะฉะนั้นพวกเรา มาแสวงหาอะไรนะ อีกมุมหนึ่งที่พระเจ้าตรัสไว้คือการแสวงหาที่ประเสริฐ คือการแสวงหาสิ่งที่ทำให้ตนเองพ้นจากความทุกข์ นะทำให้คนอื่นพ้นทุกข์ได้ด้วยอะไรยิ่งดีใหญ่ นะ คือการแสวงหาธรรม นะ ในการที่เรามาเรียนรู้เพื่อที่จะกลับไปช่วยเหลือผู้อื่นนะมันเป็นการ นะสั่งสมบารมีให้กับตัวเองเป็นการแสวงหาธรรม การเสียสละแบ่งปันเนี่ยมันเป็นการช่วย เสริมให้ใจเราเข้มแข็งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพของเราแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ มันต้องเสียสละนะมันต้องมีความกรุณาอะไรเงี้ยเป็นหลัก ถ้าเราขาดตัวเนี้ยเราจะทำงานอย่างเป็นทุกข์มาก เพราะฉะนั้นการที่เรา มาฝึกกันแค่ 2-3 วันเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วน้อยเกินไป นะน้อยเกินไปที่จะ เพิ่มทักษะชีวิตในอีกมุมหนึ่งในขณะที่เรามองว่าศาสนานี่เป็นเรื่องงมงายเป็นเรื่องของพิธีกรรม มองพระว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เป็นกาฝากสังคมอะไรก็แล้วแต่ นะ เพราะเราลองค้นหาอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นไม่ใช่เห็นกันแค่เปลือกแค่นั้น นะ พระก็มีทั้งดีและไม่ดี นี่แหละ พิธีกรรมก็มีทั้งเรื่องงมงายแล้วก็พิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระวินัยของพระ นะ รวมถึงพวกเราเองก็มีทั้งดีและไม่ดี จริงไหม นะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยในทุกสังคมนะมีอย่างนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพอมาถึงที่เนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่จะต้องวางใจก็คือ ลองโยนพิธีกรรมทิ้ง นะ ลองโยนความคิดเดิมๆความเชื่อเดิมๆทิ้งออกไป โยนความเป็นพุทธทิ้งไปบ้าง นะ โยนคำว่าศาสนาทิ้งไปบ้าง เราไปค้นหาของจริงที่เป็นสัจธรรมจริงๆที่เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติจริงๆที่มนุษย์ทุกคนจะต้องพบต้องเจอจริงๆเนี่ยอย่างเช่น ความทุกข์เนี่ย นะโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าโยมว่าพระเป็นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลามเป็นเหมือนกันหมดเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะ เราลองมาค้นหาไอ้สิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นว่าทำไงเราถึงจะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย นะทำไงเราถึงจะอยู่อย่างไม่ทุกข์อะไรเงี้ย นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการแสวงหาอย่างประเสริฐ นะถ้ายังติดอยู่ในกรอบความเชื่อเดิมๆรูปแบบเดิมๆพิธีกรรมเดิมๆไปไม่รอด นะบอกได้เลยว่าไปไม่รอด เพราะทุกวันนี้ก็ทะเลาะเรื่องศาสนาเยอะมากไปด้วย นะอย่างกรณีที่เป็นข่าวอยู่กลุ่มไอซิสเนี่ยนะ ก็เรื่องของศาสนา เที่ยวเข่นฆ่าคนนั้นคนนี้ก็เพราะเรื่องของศาสนา นะเรื่องของโรฮิงญา โรฮิงญาจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ นั่นก็เรื่องของศาสนาคือเรามักจะยกเรื่องของศาสนาเนี่ยมาขึ้นมันเป็นตัวบังแต่แท้จริงไอ้ที่อยู่ข้างหลังศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของการเมือง เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสังคมอะไรตามมาอีกหลายกระบวนท่าต้องบอกว่างั้น นะ มันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ ฝึกตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเขา ว่ายน้ำให้เป็นก่อนก่อนที่จะโดดลงไปในน้ำแล้วช่วยคนอื่นเขา ไม่งั้นก็จะจมน้ำตายทั้งคู่ นะ ไม่ต้องอะไรอย่างอื่นมากเอาแค่ว่า ตื่นมาตี 4แล้วทำไงจะไม่ง่วงเนี่ย พอแล้ว นะ ให้มาถึงวัดแล้วกราบพระที่สวยพอแล้ว นะนั่งพระเพียบเป็นยังไงนั่งคุกเข่าเป็นยังไงถ้าทำถูกต้อง เอาละ 2-3 วันเนี่ยอย่าไปหวังอะไรมาก นะ สวดมนต์กัน